ตอนนี้ทีมจังหวัดยะลานี่ก็มีแผนอำเภอก็ได้คัดตัวแทนอำเภอมาแข่งขันระดับจังหวัด แล้วก็เพิ่งเสร็จสิ้นไป แล้วก็ทีมอำเภอเมืองเป็นทีมที่ชนะเลิศ ทีมอำเภอ ยะหา แล้วก็ นักกีฬาส่วนใหญ่ฝีมือใกล้เคียงกันของจังหวัดยะลาฝีมือใกล้เคียงกันก็โดยชนะจุดโทษ ในเวลาเสมอกัน 0-0 ชนะจุดโทษอำเภอเมืองก็เป็นตัวแทนตอนนี้ได้สอบถามกับทางทีมเขาบอกว่ามีการดึงตัวไหมเพราะว่าในระเบียบสามารถดึงตัวได้แต่ทางนี้เขาบอกว่าเขามีความพร้อมอยู่แล้วเขาไม่ดึงตัวนักกีฬา ส่วนใหญ่ก็ เป็นนักกีฬา อำเภอเมืองก็คือนักกีฬาของสถาบันการพละศึกษา แล้วก็มีโรงเรียนกีฬาส่วนหนึ่ง แต่ว่า ความพร้อมของทีมเนี่ยพร้อม ในการแข่งขันที่ผ่านมาในจังหวัดยะลาส่วนมากได้ที่1 ถึง 3 แต่ว่า ทางฝ่ายผมเนี่ยเป็นฝ่าย เป็นผู้ดำเนินการที่จัดส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขัน ก็หลายทีมก็ แต่จังหวัดหลายทีมก็ ฝีเท้าดี ยอมรับฝีเท้าดีกันในภาคใต้ฝีเท้าดีนะ นักกีฬาเขาแต่ว่าขาดอย่างเดียวคือว่าขาดพละกำลัง เรามาดูแล้วบางทีเด็กเราที่ขาดพละกำลังแต่ว่าเทคนิคดี ครับ ก็พร้อมแล้วก็สนามแข่งขันก็จะใช้ของสถาบันการศึกษาเรื่องความปลอดภัยก็ ดูแลให้อย่างดีครับก็ยินดีต้อนรับนักกีฬาจาก อีก4จังหวัดครับ คาดหวังว่า อยากจะขอตำแหน่งรองก่อน <laughs> ยังไม่เอาที่หนึ่งเอาตำแหน่งรองก่อนขยับขึ้นไปหน่อยเพราะว่าของเราอยู่แต่ที่3ที่2ที่3มาอยู่เงี้ย นะครับก็ ไปนี้ได้อำเภอเมืองขึ้นมาก็โชคดีหน่อยที่ว่าเด็กมันอยู่ในใกล้เคียงสามารถที่จะมาฝึกซ้อมร่วมกันได้ครับ